วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซียนบูมบอลเต็งครับประจำวันจันทร์ที่ 21 เมษายนนะครับผมก่อนอื่นขออนุญาตเช็คกันบ้านเมื่อวานนิดนึงนะฮะผมจริงๆก็ไม่ค่อยอยากเช็คเท่าไหร่นะหลายตัวมันไม่ค่อยไปตามที่คิดนะครับเอาเฉพาะตัวที่บวกนะครับผมก็จะมีต่ออาร์เซนอลครับราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับจบ 4-0 ตัวนี้กินเต็มนะครับแล้วก็จะมีรองอาราเบสครับราคาครึ่งลูกนะครับจบเสมอ 1-1 ตัวนี้กินเต็มนะครับกับอีกตัวหนึ่งครับผมอยู่ต่อเรอัลมาดริดครับราคาครึ่งครบลูกนะครับจบ 1-0 มาดริดชนะตัวนี้กินครึ่งหนึ่งนะครับผมก็เข้าไป 3 หลุด 3 นะครับช่วงนี้อาจจะแบบนิดนึงนะทุกคนนะก็เลือกเชียร์ตามที่ตัวที่ชอบแล้วกันนะอย่าตามหมดนะครับผมเฉพาะช่วงนี้นะแต่ถ้าเกิดช่วงกลับมาสู่ปกติก็ตามได้เต็มที่นะครับวันนี้ 3 ตัวนะครับผมที่ผมคัดมาให้ก็บอลอิตาลีกับอังกฤษแล้วก็สเปนอย่างละ1ตัวนะครับซึ่งก็กิจกรรมทายผลสกอร์ครับก็เป็น 3 คู่นี้เลยไม่ยากนะครับปาม่ายูเวนตุสตี 1:45 สเปอร์ฟอเรสตี 2 ตรงกิโรนาเบติสตี 2 ตรงนะครับทายถูกหมดรับไปเลยครับ 3,000 บาทฮะสำหรับบุคคลทั่วไป VP รับ 10,000 บาทนะครับคู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้ไปที่ฟุตบอลอังกฤษนี่แหละตี 2 ตรงนะครับรู้จักกันดีนะสเปอร์กับฟอเรสน่าสนุกนะครับคู่นี้100 บาทสำหรับขาจอและ300 บาทสำหรับ VP นะครับในส่วนของคู่นี้และถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เป็น VP นะครับอยากจะสมัคร VP ชิงเงินหมื่นกับผมทักมาสอบถามหลังไมค์ได้ LINE @บอม88นะครับหรือถ้าเกิดกำลังมองหาเว็บไซต์ลงทุนทางด้านกีฬาดีๆสักเว็บหนึ่งครับที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้การเงินมั่นคงนะครับผมรวดเร็วปลอดภัยให้เซียนบูมบอลเต็งดูแลเพื่อนๆพี่ๆได้เช่นกันนะครับก็ทักมาสอบถามข้อมูลหลังไมค์ได้เลยที่ LINE @บอม88นะจ๊ะสุดท้ายนี้ครับผมปุ่มกด subscribe อยู่ใกล้ๆนะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe ช่องผมทาง YouTube ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันสักหน่อยนะครับผมโอเคตามนี้นะฮะและก่อนจะไปดูข้อมูลทั้ง 3 คู่วันนี้กันนะครับผลงานเมื่อคืนใน LINE แอดอันนี้เอาโชว์นิดนึงนะฮะอาร์เซนอลได้แมนยูโดนนะครับเข้าตัวหนึ่งเสียตัวหนึ่งนะฮะก็ทีเด็ดตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้ใน LINE แอดเช่นกันนะครับโอเคมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยข้อมูลทั้ง 3 คู่กันเลยครับวันนี้ไปครับเริ่มคู่แรกนะครับตี 1:45 นาทีครับไปที่ศึกกันโชซิราอิตาลีนะครับปาม่าเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสครับผมเจ้าถิ่นปาม่านี่ตอนนี้นี่อยู่อันดับที่ 16 ของตารางนะครับ32 นัด 28 คะแนนครับยิง 37 เสีย 51 ประตูได้เสียติดลบอยู่ 14 ลูกฮะซึ่งถ้าดูจากคะแนนนะตอนนี้ครับก็บอกตรงๆว่ายังมีโอกาสตกชั้นอยู่พอสมควรนะครับห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นนะครับผมขณะที่ยูเวนตุสครับตอนนี้อยู่ที่ 5 นะครับพื้นที่ของยูโรป้าลีกครับ32 นัด 59 คะแนนยิง 49 เสีย 30 ประตูได้เสียบวก 19 ลูกนะครับผมก็ตามหลังโซน top four หรือว่าโซน UCL เป็นแค่ 1 แต้มเท่านั้นเองนะครับยูเว่ยังมีโอกาสอยู่นะเพราะว่าแข่งน้อยกว่าไอ้4ทีมข้างบนด้วยนะครับอยู่ 1 นัดนะครับวันนี้ต้องการชัยชนะเท่านั้นนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเจอปาม่าจะไหวหรือเปล่านะเพราะว่าเจ้าถิ่นปาม่าครับไร้พ่ายมาตอนนี้นะครับต่อเนื่อง 5 เกมติดต่อกันแล้วครับแต่แกก็ไม่ชนะเลยนะครับเป็น 5 เกมที่เสมอล้วนๆไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่ทีมเล็กครับซึ่งใน 5 แมตช์ที่เสมอตรงนี้เนี่ยหนึ่งในนั้นครับคือการเจอกับอินเตอร์มิลานอย่างจ่าฝูงด้วยนะฮะในบ้านแล้วก็อินเตอร์ทำได้เพียงแค่บุกมาเสมอที่สนามแห่งนี้2-2นะครับก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะเหนียวแน่นเลยนะสำหรับปาม่านะครับส่วนฝั่งของยูเวนตุสครับผม3นัดล่าสุดไร้พ่ายชนะ2เสมอ1นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนี่ก็มีแพ้มา 2 เกมติดเหมือนกัน แต่เท่าที่ดูแล้วยูเว่ครับฤดูกาลนี้ส่วนใหญ่ถ้าเจอทีมระดับกลางๆ ไม่ใช่เป็น ทีมใหญ่อะไรนะครับ พวกเขาก็มักจะทำผลงานได้ดีอยู่เสมอ สิ่งเดียวที่น่ากังวลครับคือเรื่องของเกมเยือนอย่างที่ทราบกันนะยูเว่เกมเยือนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้เจอทีมเล็กก็อาจจะพอไหวอยู่นะฮะ การเจอกันนัดแรกของฤดูกาลที่บ้านของยูเวนตุสนะครับก็ ถือว่าค่อนข้างหืดจับเหมือนกันนะ เพราะว่าจบลงในการเสมอไป2-2นะครับ head to head โดยรวมย้อนหลังยูเว่ดีกว่าเยอะนะครับ แต่เกมล่าสุดที่บ้านยูเว่คือเสมอ2-2นะครับ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะ ปาม่านี่มาทำแสบที่สนามของยูเว่เลยนะครับ โอเค ส่วนทั้งฝั่งสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ ตัวเจ็บยูเว่เซตเดิมเป๊ะเลยฮะผมขึ้นให้แล้วกันครับ คร่าวๆประมาณนี้ขี้เกียจอ่านแล้วอะมันซ้ำกับแทบจะทุกแมตช์เลยนะครับผมก็พวกตัวหลักๆก็น่าจะเป็นเบรเมอร์อาคาดูอิส มีลิกเฟเดริโกกัตติอะไรพวกนี้นะครับผม แต่ว่าการจัดทัพก็คงไม่มีปัญหาอะไรเพราะไอ้พวกนี้มันเจ็บมานานแล้วนะครับ ซึ่งตัวหลักจริงๆเนี่ยอยู่กันครบนะครับ โดยเฉพาะในแผงเกมรุกที่จะเป็นอย่างดูซานวาลาโฮวิชรวมไปถึงทางด้านของโคโลมูอานี่ด้วยนะครับเครเฟนตูราม คัมเบียโซ นิโคลัสกอนซาเลสพวกนี้อยู่กันครบเลยนะครับ แล้วซึ่งวันนี้ก็คงเอาจริงนะเพราะว่าคงอยากกลับไปสู่ top four อีกครั้งนะครับ ขณะที่ทางฝั่งของปาม่าเนี่ยตัวเจ็บเยอะเป็นแพปลาเลย แต่ก็คล้ายๆกับยูเวนตุสนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เจ็บมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ที่น่าเสียดายก็คงเป็นกองหน้านะครับที่ยืมมาจากลาซิโออย่างมาเตโอคันเซเลรีนะครับผมที่จริงๆฟอร์มก็ใช้ได้แต่เจ็บมาได้ประมาณโอ้ร่วม 2-3 เดือนแล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ปาม่าครับ line up ก็คงไม่ต่างจากช่วง 4-5 แมตช์ที่ผ่านมาเลยนะครับเพราะว่าตัวที่มันลงได้เนี่ยมันเซตเดิมทั้งหมดนะครับกองหน้าก็จะฝากความหวังไว้ที่ทางด้านของอังเก้โยอันบอนนี่นะฮะขณะที่ตัว playmaker อย่างอาเดรียนเบอร์นาเบ้วันนี้ลงสนามได้ตามปกตินะครับผมรวมถึงกองกลางตัวรับอย่างมาเดล่าเกอิต้าด้วยนะฮะแต่ปาม่าเองอย่างที่เห็นกันนะว่าพวกเขาเป็นทีมที่ค่อนข้างจะชนะใครยากนะครับแต่ช่วงหลังก็แอบเหนียวแน่นเหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมในบ้านเนี่ยปาม่าค่อนข้างจะโดดเด่นพอสมควรนะครับและโดดเด่นอย่างยิ่งกับการเล่นกับทีมใหญ่ในฐานะที่พวกเขาเป็นรองนะครับผมคือเป็นทีมที่ตั้งรับรอสวนกลับค่อนข้างดีว่าอย่างนั้นนะครับอินเตอร์มิลานยังโดนยิงไป2ลูกนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะและด้วยสถานการณ์ของปาม่าเองครับก็ต้องยอมรับว่าพวกเขายังคงต้องดิ้นรนต่อไปนะครับเพราะว่ายังมีโอกาสตกชั้นอยู่ปล่อยจอยไม่ได้นะครับต่างฝ่ายต่างปล่อยจอยไม่ได้ครับเพียงแต่ว่าปาม่าเนี่ยวันนี้อาจจะเล่นง่ายกว่าหน่อยตรงที่พวกเขาได้เล่นในบ้านพวกเขามาชัดเจนครับคือตั้งรับและรอสวนกลับซึ่งทีมที่เล่นยากคือยูเวนตุสโดยธรรมชาติยูเวนตุสไม่ใช่ทีมที่แบบว่าโอ้โหเกมรุกดุดันบุกโหมเข้าใส่อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะฮะเป็นทีมที่เน้นเหนียวแน่นนะครับพอมาเจอทีมที่ต้องเหนียวกลับเนี่ยก็คิดอยู่ว่ายูเวนตุสเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะแล้วเท่าที่สังเกตดูครับเกมเยือนของยูเว่ฤดูกาลนี้ก็สะดุดเสมอค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันนะครับผมคือถ้าเทียบเป็น percentage เนี่ยก็ชนะน้อยว่าอย่างนั้นนะครับถ้าว่าด้วยตัวเลขและสถิติแล้วนะครับผมก็ผมว่ายูเวนตุสนัดนี้มีโอกาสสูงที่จะทำได้เพียงแค่เสมอกับทางฝั่งปาม่านะครับเพราะตัวปาม่าเองก็โอ้โหนัดแรกก็ทำแสบกับยูเว่มาแล้วอะผมว่ามีโอกาสเสมอไปกลับเลยล่ะฤดูกาลนี้นะครับผมมองว่าปาม่าเล่นในบ้านเนี่ยดูแล้วเหนียวแน่น นะฮะพอจะเชียร์ได้อยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมีตัวเลขสถิติประกอบด้วยนะ ผมไปไล่ดูนะครับยูเวนตุสเนี่ยเวลาเจอทีมที่อยู่ครึ่งล่างตารางนะครับ 15 เกมนะฮะชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 2 นะครับผม คือก็เอาเป็นว่า ได้ตังค์แค่ไม่ถึงครึ่งอ่ะถ้าพูดแบบง่ายๆภาษาชาวบ้านนะครับ ดังนั้นก็ถ้าตาม percentage แบบนี้ขอเลือกอยู่รองปาม่าแล้วกันครับเรทเปิดต่อครึ่งควบลูกครับโอ้เต็มที่อย่างแย่เลยนะ หูขาดแพ้ 1-0 นะไม่เกินกว่านี้หรอกนะฮะแต่มุมเสมอถือว่าสูงมากครับ คู่นี้ผมเลือกอยู่รองปาม่าเจ้าถิ่นราคาครึ่งควบลูกนะครับ ถัดมาคู่ที่ 2 ครับ มาดูคู่หลักของเราในค่ำคืนนี้กันดีกว่าครับ กับศึกฟุตบอล Premier League อังกฤษนะครับผมท็อตแนมฮอตสเปอร์วันนี้เปิดบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์เวลาตี 2ตรงนะครับฤดูกาลนี้ก็ต้องยอมรับว่าฟอเรสต์มาดีกว่าสเปอร์นะ เพราะว่าสเปอร์ขณะนี้นี่อยู่อันดับ 16 เลยนะครับ 32 นัด 37 คะแนนครับ ยิง 60 เสีย 49 ประตูได้เสียบวก 11 ลูก ซึ่งอันดับดูมันจะแย่ แต่ว่าเขาก็ยังไงไม่ตกชั้นหรอก คะแนนห่างจากโซนตกชั้นอยู่ถึง 16 คะแนนนะครับ มันยังไงมันรอดอยู่แล้วล่ะนะฮะ ส่วนทางฝั่งของฟอเรสต์นี่ไปไปมาๆตอนนี้ร่วงมาอยู่ที่ 6 แล้วนะครับ ไม่ใช่พื้นที่ของ UCL แล้วนะฮะโอ้โห ตอนแรกว่าแบบชัวร์ๆนะ กลายเป็นไม่ชัวร์ไปซะละ อยู่อันดับที่ 6 นะครับ ก็พื้นที่ของยูโรป้าลีกนะครับ 32 นัด 57 คะแนน ยิง 51 เสีย 38 นะครับ ประตูได้เสียบวกอยู่ 13 ลูก ซึ่งพวกเขาก็แข่งน้อยกว่าทุกทีมที่อยู่ในโซนบนทั้งหมดเลยนะครับ อยู่ 1 เกม ดังนั้นวันนี้แค่คิดเล่นๆนะ ถ้าเก็บชัยชนะได้ก็จะกลับไปสู่ top 4 ทันทีนะครับหรือว่า top 5 จริงๆก็ได้ไป UCL แล้วล่ะนะ ขอแค่ชนะแล้วกันนะฮะ จริงๆเสมอก็ได้กลับไปแล้ว แต่ว่าผมว่าชนะน่าจะดีกว่านะครับ ผลงานของ Forest ช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่ามันสะดุดจริงๆนะโดยเฉพาะ 2 เกมล่าสุดนะครับ บุกแพ้วิลล่า 1-2 อันนี้พอรับได้ครับ แต่เกมล่าสุดเนี่ยแพ้เอเวอร์ตันคาบ้าน 0-1 อันนี้รับไม่ได้ครับ ผมเองก็รับไม่ได้ เพราะผมก็ให้ทีเด็ดฟอเรสต์ไปด้วยวันนั้น เจ็บใจจริงๆนะฮะอ่ะส่วนระหว่างของสเปอร์ก็ลุ่มๆดอนๆนะครับตามทรงมาเรื่อยๆนะครับผม5นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ โดยเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาทำได้ดีมากนะครับ บุกไปเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้นะครับในยูโรป้าลีกนะครับผม1-0 เข้าสู่รอบ semi-final หรือว่ารอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปเจอกับโบโดกลิมซึ่งรายการนี้นะถ้าเกิดสมมติสเปอร์ได้แชมป์พวกเขาจะได้ตั๋วไปเล่น UCL ฤดูกาลหน้าทันทีนะครับ ตอนนี้ต้องเน้นยูโรป้าลีกสุดๆนะทั้งสเปอร์ทั้งแมนยูเลยนะครับเนี่ย Premier League ไม่ค่อยเอาแล้วล่ะตอนนี้นะเกมแรกครับที่บ้านของฟอเรสครับเป็นฟอเรสเปิดบ้านเอาชนะไปได้1-0นะครับ สถิติการเจอกันโดยรวมสเปอร์ดูดีกว่า แต่ก็ไม่มากมายอะไรนะครับ ถ้าพูดถึงเกมในบ้านของสเปอร์อย่างเดียวเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าเยอะนะฮะแต่ถ้า head to head โดยรวมจริงๆก็ผมว่าไม่ต่างกันเยอะแล้วกันนะครับโดยเฉพาะฤดูกาลนี้ผมว่าฟอเรสดูดีกว่าเลยล่ะนะ สภาพความพร้อมวันนี้ครับฟอเรสครับรอเช็คฟิตนะโอลาไอน่ารายเดียวนะครับนอกนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาลงสนามกันได้ทั้งหมด โดยเฉพาะกองหน้าทีมชาตินิวซีแลนด์อย่างคริสวูดก็กลับลงสนามช่วยทีมได้แล้วนะครับขณะที่เกมกลางตัวสนับสนุนอย่างมอร์แกนกิฟไว้แอนโทนีลังกาคารามาซันโอดอยไรอันเยสอะไรพวกนี้ก็พร้อมลงสนามกันได้แบบครบครันนะครับวันนี้ full team สุดๆครับส่วนฝั่งสเปอร์ก็ขาดไปแค่1ตัวคือราดูดากูซินเพียงแค่รายเดียวนะเซนฮาฟโรมาเนียที่มีปัญหาการบาดเจ็บแต่ที่น่ากังวลมากกว่าครับคือซองเฮงมินครับมีอาการบาดเจ็บที่เท้านะครับผมต้องดูว่า จะเช็คฟิตผ่านลงสนามได้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าไม่ได้วันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่ของ มาไทส์เทลนะครับลงสนามแทนเล่นร่วมกับโดมินิกโซลังกี้แล้วก็เบรนแดนจอห์นสันขณะที่แดนกลางครับอย่างพวกเจมส์แมดิสันปาร์ซาแล้วก็อีบิซูมายังลงสนามมาได้แบบครบครันนะครับสเปอร์ก็ถือว่ามีทีมที่ดีทีมหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ารายการ Premier League พวกเขาอาจจะไม่เน้นแล้วนะครับคงไปเน้นที่ยูโรป้าลีกเป็นหลักเลยตอนนี้เนี่ยคอของกุนซือเองก็วางอยู่บนเขียงนะครับถ้าไม่ได้แชมป์ยูโรป้าลีกผมว่าโดนปลดแน่ๆถ้าดูจากอันดับของ Premier League เนี่ยมันแย่เกินไปนะครับซึ่งก็คิดดูนะพวกเขาแพ้ถึง16จาก20เกมลีกหลังสุดอะมันแพ้เยอะมากอะแพ้เกินครึ่งมาเยอะ 75% เลยครับซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายฤดูกาลนะครับที่สเปอร์เนี่ยจบอยู่ในครึ่งล่างของตารางอีกด้วยนะฮะและโดยส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าต่อให้ว่า2นัดก่อนหน้านั้นทางฝั่งฟอเรสต์เนี่ยจะแพ้มารวดทุกเกมก็ตามแต่ทรงบอลพวกเขายังดีนะครับเพียงแต่ว่าแหม ไอ้2นัดที่แพ้เนี่ยบุกเยอวิลล่าทำได้ดีแล้วนะแพ้1-2นะครับแบบน่าเสียดายครับผมส่วนแพ้เอเวอร์ตันก็มันเหมือนอุบัติเหตุทางฟุตบอลนะเพราะว่าพวกเขาก็เล่นดีมาโดยตลอดนะครับแต่เจอจังหวะสวนกลับแบบเป้งเดียวนะครับผมปิดบัญชีเลยช่วงท้ายเกมนะฮะก็เลยพลาดท่าไปวันนี้สเปอร์ไม่ง่ายนะฮะต่อให้เล่นในบ้านก็ไม่ง่ายโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยพวกเขามีโปรแกรมของฟุตบอลยุโรปที่ค่อนข้างจะแน่นทำให้นักเตะค่อนข้างเหนื่อยล้าอีกทั้งสมาธิก็ไปอยู่ที่ฟุตบอลยุโรปทั้งหมดแล้วนะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยสเปอร์เต็มที่คงทำได้เพียงแค่เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เท่านั้นซึ่งเล่นจริงจังอย่างมากในฟุตบอล Premier League นะครับต้องทำอันดับกันเนาะดีไม่ดีแพ้คาบ้านด้วยบอกตรงๆนะครับผมว่าวันนี้ฟอเรสต์น่าจะกลับมาได้นะครับอัตราต่อรองเปิดมาเสมอไหนเสมอกันนะคู่นี้ขอเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่แพ้ครับผม และคู่สุดท้ายครับไปปิดกันที่ศึกลาลิก้าลีกสเปนนะครับตี 2ตรงครับเป็นกิโรนาเปิดบ้านเจอเรอัลเบติสนะครับ เจ้าถิ่นกิโรนาฤดูกาลนี้ไม่สวยเอาซะเลยนะครับคล้ายๆสเปอร์เลยนะอยู่ท้ายตารางเลยนะครับอันดับ16ครับ31นัด34คะแนนยิง38เสีย48ประตูได้เสียติดลบอยู่10ลูกนะครับผมแต่ว่าต่างจากสเปอร์ตรงที่ว่ากิโรนายังมีโอกาสตกชั้นนะครับถ้าดูจากแต้มตรงนี้ก็คะแนนเนี่ยห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่3คะแนนเท่านั้นนะครับ เห็นว่าพวกเขาก็แข่งน้อยกว่าหลายๆทีมหยุด1เกมนะฮะส่วนฝั่งเบติสครับฤดูกาลนี้ถือว่ามาใช้ได้นะครับอยู่อันดับที่6ครับพื้นที่ของยูโรป้าลีกนะครับ31นัด48คะแนนครับยิง42เสีย39ประตูได้เสียบวกอยู่3ลูกนะครับผลงานถือว่าใช้ได้มีโอกาสได้ไปฟุตบอลยุโรปค่อนข้างสูงเลยทีเดียวอยู่ที่ว่าจะได้ไปถ้วยไหนนะครับผมถึงแม้ว่า2นัดล่าสุดเนี่ยสะดุดหมดเลยนะพวกเขาเนี่ย แพ้กับบียาร์เรอัล 1-2 นะครับในฟุตบอลลีกนะครับรวมถึงเกมยูโรป้าลีกด้วยนะครับที่ไปสะดุดเสมอกับจากกิโรเนีย1-1นะฮะขออภัยครับยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับถ้วยเล็กสุดนะแต่ว่าเพียงแค่สกอร์เนี้ยพวกเขาก็เข้ารอบได้นะครับเพราะว่าแมตช์แรกเนี่ยชนะตุนมาก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยในศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเบติสก็เข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับฟิออเรนติน่าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดได้แชมป์รายการนี้ก็จะเป็นตั๋วได้เล่นยูโรป้าลีกในฤดูกาลหน้าแต่เอาตรงๆผมว่าเบติสเนี่ยคงสู้ในอันดับในลีกดีกว่านะเพราะถ้าดูจากแต้มยังมีโอกาสติด top five ไป UCL อยู่นะครับขณะที่กิโรน่าเนี่ยโอ้โหฟอร์มแย่มากมากๆมากๆมากๆที่สุดนะครับผม 6 7 8 9 10 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะแค่เกมเดียวแต่ 9 นัดหลังสุดแพ้เกือบหมดนะครับผม 9 นัดหลังสุดเนี่ยเสมอ 3 แพ้ 6 ครับไม่ชนะใครเลยมา 9 นัดติดต่อกัน 3 นัดล่าสุดแพ้หมดเลยครับแพ้บาซ่าแพ้อาราเบสแพ้โอซาซูน่าไอแพ้บาซ่าพอเข้าใจได้ครับแต่แพ้อาราเบสทีมท้ายตารางในบ้านตัวเองเนี่ยโอ้โหอันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับเกมในบ้านที่เคยเป็นของแข็งของกิโรนาก็ไม่แข็งอีกต่อไป4 นัดล่าสุดเกมในบ้านพวกเขายังไม่ชนะใครเสมอแพ้ไปอย่างละ2นะครับขณะที่กลับกันเลยครับผมเกมเยือนของเรอัลเบติสครับ6 นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะ 4 เสมอ 2 ก็คิดดูแล้วกันว่าทุกอย่างมันสวนทางกันหมดเลยครับแต่เกมแรกที่บ้านเบติสนี่เบติสกินไม่ลงนะบอกไว้ก่อนเสมอ1-1นะครับ ประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับส่วนสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นนะครับตัวเจ็บมีกันไม่ค่อยเยอะครับทางฝั่งกิโรนาเจ้าถิ่นครับตัวเจ็บเดิมเลยนะริชาร์ดอาเตโรนะฮะตัวนี้เจ็บมาแบบโอ้โหตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วมั้งแต่ที่น่าเสียดายก็คือไบรอันกิลนะครับตัวที่ยืมมาจากสเปอร์นะครับมาเป็นตัวหลักเลยแล้วก็เล่นดีด้วยนะครับเจ็บนะครับแล้วก็เจ็บมาได้ประมาณเดือนกว่านะวันนี้ก็ยังคงเจ็บต่อเนื่องไปนะครับขณะนี้ในรายของมิเกลกูเตเรสแมตช์ก่อนเจ็บแล้วก็ไม่ได้ลงสนามเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะกลับมาลงสนามได้หรือเปล่าตัวนี้ค่อนข้างสำคัญครับเป็นแบ็กตัวหลักของทีมเลยนะฮะซึ่งถ้ากลับมาลงสนามได้ก็น่าจะเสริมเขี้ยวเล็บให้กับทางด้านของกิโรนาได้ประมาณนึงเลยนะฮะในเกมริมเส้นโดยเกมรุกวันนี้ครับก็ฝากความหวังไปที่ทางด้านของอาเบลรุยส์แล้วก็วิกเตอร์ซิกันคอฟเหมือนเดิมนะครับเล่นร่วมกับทางด้านของอาโนดายูมานะฮะจริงๆ3เกมรุกก็ถือว่าดีนะแต่ว่าช่วงหลังนี่แหมเกมรับมันแย่ครับผมแต่ลิบลินเองเนี่ยก็อายุอานามมากแล้วนะครับและตัวที่จับคู่อย่างลาดิสลาฟเครซี่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่ซึ่งก็ไม่มีทางเลือกนะมันก็ต้องใช้ไอ้สองตัวเนี่ยนะครับขณะที่ตำแหน่งกองกลางก็มียังเกียวอาเรราครับเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะฮะส่วนทางฝั่งของเรอัลเบติสครับทีมเยือนนะครับวันนี้เนี่ยตัวเจ็บ3ตัวนะครับผมก็คือมาร์คโรชานะครับผมแล้วก็ทางด้านของเดียโก้ยอเรนเต้อันนี้เพิ่งเจ็บเพิ่มขึ้นมานะครับตำแหน่งแบ็กรวมไปถึงชิมิอาวิล่านะครับก็เจ็บเพิ่มขึ้นมาอีก1ตัวภาพรวมจริงก็ถือว่าไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรนอกจากการขาดมาร์กอสจอเรนเต้ไปเท่านั้นเองนะครับวันนี้เนี่ยจะให้นาธานนะครับมายืนคู่กับมาร์คบาทราในตำแหน่งของเซนเตอร์ฮาฟนะครับผมโดยตรงกลางก็จะมี ตัวหลักๆอยู่ครบเลยครับทั้งอิสโก้ทั้งพาโบฟอร์นาลนะครับขณะที่เกมรุกมีแอนโทนีเนี่ยเป็นตัวนำทัพนะฮะโอ้โหย้ายมาจากแมนยูกลายเป็นตัวหลักเบติสเฉยนะฮะเล่นร่วมกับชูโชเฮอร์นันเดสนะครับต้องยอมรับว่าเบติสช่วงนี้ถือว่า ฟอร์มขึ้นหม้อนะการได้แอนโทนีมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกลายเป็นของดีไปเฉยเลยครับผลงานพวกเขาดีมากแล้วก็ไร้พ่ายอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกไปนะครับเกมเยือนก็ไร้พ่ายมา6เกมนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสถิติของเบติสในการเล่นเกมเยือนจากกิโรนาไม่ดีนะครับ6เกมเยือนที่สนามแห่งนี้ชนะได้แค่นัดเดียวครับเสมอ2แพ้ไปครึ่งหนึ่งคือ3เกมนะครับผมกิโรนาเนี่ยเล่นโอ้โหฤดูกาลนี้ผมว่าไม่ผ่านอะเอาตรงๆเลยไม่ผ่านจริงๆนะครับเล่นเหมือนให้จบๆไปอะฤดูกาลนี้นะฮะผมขณะที่เบติสเองเนี่ยคือมันมีหลายอย่างที่ต้องเดิมพันครับนะนั่นก็คือในฟุตบอลยุโรปนั่นเองแล้วก็การทำดับไปเล่น UCL นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าพูดถึง เหตุจูงใจในการเล่นเนี่ยทางด้านของเบติสดีกว่าแน่นอนนะครับแล้วฟอร์มช่วงหลังผมชอบนะตั้งแต่เบติสเนี่ยได้แอนโทนีมาเนี่ยเกมรุกดูมีมิติขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะครับขณะที่ทางฝั่งกิโรนานี่เล่นค่อนข้างจะไร้จินตนาการอ่ะผมดูแล้วมันตันๆอ่ะฤดูกาลนี้คงต้องจบเพียงแต่เท่านี้ก็เล่นเพื่อหนีตกชั้นต่อไปนะครับการเจอกับเบติสวันนี้มุมเสมอถือว่าสูงมากๆจริงๆนะฮะคู่นี้ผมว่าออกเสมอนะและเชื่อว่าเกมอึดอัดยิงกันยากด้วยน่าจะออกสกอร์ต่ำอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขอฝากไว้เป็น2บินแล้วกันนะครับคู่นี้ ถ้าเกิดจะมีใครชนะยังมองว่าเบติสจะมีมากกว่าอยู่นะโอกาสเยอะกว่าอยู่เพราะฉะนั้นขออยู่รองเบติสราคาเบาๆราคาเสมอนะครับแล้วก็ขอเน้นไปที่สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งเป็นหลักละกันนะฮะคู่นี้ฝากไป2บินตามนี้ครับเรียบร้อยตามนี้3คู่นะครับผมแต่เป็น4บินนะครับคู่แรกอยู่รองปาม่าราคาครึ่งควบลูกนะครับคู่ที่2อยู่รองนอตติงแฮมฟอเรสต์ราคาเสมอนะครับและคู่ที่3ฝากไว้2บินนะครับอยู่เบติสทีมเยือนราคาเสมอและเน้นไปที่สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งนะครับ3บินฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวมาเช็คกันบ้านกันในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์ในค่ำคืนนี้3คู่นี้เลยนะครับโดยคู่หลักคู่ปลอบใจของเราคือท็อตแนมฮอตสเปอร์กับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับยังไงก็ร่วมสนุกกันได้เต็มที่ใครสงสัยเรื่องกติกาอะไรทักมาสอบถามหลังไมค์และแอดบอลไป8นะครับรวมถึงย้ำอีกทีนะครับผมใครอยากสมัคร VP หรืออยากหาเว็บไซต์ลงทุนทางด้านกีฬาดีๆที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้การเงินมั่นคงรวดเร็วปลอดภัยทักมาหาผมหลังไมค์ให้ผมดูแลคุณได้ที่ LINE @บอล88 เช่นกันนะครับและสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะจ๊ะขาดอีก100 sub จะครบ 20,000 แล้วนะครับผมครบ 20,000 ก่อนปิดฤดูกาล ผมมีของรางวัลแจกแน่นอนนะฮะรอติดตามได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับเจอกันใหม่อีกทีนะฮะวันพรุ่งนี้นะครับวันอังคารนะครับสวัสดีครับ